เซ็ต
จะสามารถขยายไปด้านงานด้านอื่นได้อีกในโรงพยาบาล
เรามีความสุขเนี่ยคิดว่าคนไข้เราเขาก็สุขอ่ะ
แล้วก็อาจจะช่วยเหลือเขาได้มากกว่านี้
และผลประโยชน์นั้นก็ย้อนกลับมาที่องค์กร
happy ทุกฝ่ายมีความสุขทุกคนค่ะ
และยิ่งทำก็ยิ่งอุ่นใจเพราะรู้ว่ายังมีการหนุนช่วยจากแม่ข่ายมีการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย เป็นการเดินทางเส้นไกลไปท่ามกลางมวลหมู่มิตร
ผมว่าถ้าเราทำแบบ เดี่ยว หรือ one man show มันไม่เกิดผลหรอก ดีที่สุดก็คือมันจะต้องเป็นเครือข่ายลิงก์กันทั่วประเทศ และก็เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูล
เป็นการเสริมพลังอะค่ะ เสริมพลังให้คนพื้นที่เองก็อยากทำต่อ แล้วก็มีกำลังใจอยากจะถอนตัวก็ถอนไม่ได้ซะนี่นะคะเพราะว่า <laughs> มีคนมาช่วยเยอะแยะเลยนะ
ถ้าเราอยู่คนเดียวก็มีพลังอยู่นิดนึงแต่ถ้าเรามารวมกันแล้วเนี่ยมันเกิดพลังมากขึ้น
อยากเห็นเครือข่ายโตเร็วที่สุด support สามารถ support ลูกข่าย <laughs> ได้เร็วที่สุด
จริงๆเพชรทุกอันเนี่ยมันมีอยู่ในในทุกๆองค์กรอยู่แล้วมันคล้ายๆกับคลื่นใต้น้ำที่มันมีอยู่แต่ว่ารอวันให้มันโผล่ขึ้นมา
มันเหมือนปฏิบัติการกู้ใจคนทำงานด้วยให้เขามีพลังใจที่ฮึกเหิม ที่อยากจะใช้ชีวิตในวิถีชีวิตการทำงานของเขา ให้เป็นชีวิตที่มีความสุข สุขที่เป็นสุขเล็กๆที่อิ่มในจิตในใจของเขา
ถ้ามันเกิดขึ้นมาจาก ผู้ปฏิบัติ ผู้สนับสนุน ทั้ง Facilitator และผู้บริหารที่มีความรู้ความเข้าใจที่ตรงกันและชัดเจนมากว่า อาร์ ทู อาร์ คือเครื่องมือพัฒนาคน
พัฒนาตัวเองพัฒนางาน นะฮะพัฒนาคนพัฒนางานนั่นเอง
แล้วเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยและตัวเองก็มีความสุข อย่างนี้ผมคิดว่าจะจะเป็นสิ่งที่ยั่งยืน
การใช้พลังของเครือข่ายภายใต้ประเด็นเรื่องของ อาร์ ทู อาร์ เราก็หวังว่ามันจะช่วยทวีคูณผลลัพธ์ของการทำงานของแต่ละคนออกไปผ่านกระบวนการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
คือภาพสะท้อนการเติบโตของเครือข่าย อาร์ ทู อาร์ ประเทศไทยที่พัฒนาเติบใหญ่เจริญขึ้นทุกวันสะสมแรงสั่งสมกำลังขยับเคลื่อนไปสู่เป้าเพื่อสร้างระบบบริการสุขภาพที่มีหัวใจและดีที่สุดสำหรับทุกคน ก้าวไปพร้อมๆกันด้วยก้าวเล็กๆของคนทำงานจากงานพัฒนาคุณภาพที่เริ่มได้ทันทีจากงานที่อยู่ตรงหน้า เริ่มจากงานประจำที่ทำให้เราภาคภูมิใจ เป็นงานที่เราตอบกับตัวเองได้ว่า เราเกิดมาและมีชีวิตอยู่ เพื่อทำสิ่งนี้